ลุ้นกันนะครับว่า สอง ชุดนี้นะครับ ราคาจะเท่าไหร่นะครับ มาลุ้นกันเลยนะครับ สตังรูนะครับ ถ้าจากคู่มือนะ เอาคำว่าคู่มือก่อน คู่มือนะครับ เหรียญนี้นะครับก็บอกว่าร้อยหนึ่งนะครับร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับ ก็สามร้อยแล้วใช่ไหมครับ เหรียญนี้จากคู่มือก็ประมาณ ยี่สิบนะครับ ประมาณ ห้าสิบ ประมาณร้อยหนึ่งนะครับ ตามนี้เลยนะครับเขาบอกว่าถ้าจากคู่มือเขาบอกว่า ห้าร้อย บาทต่อชุดนะครับ แต่เอาเป็นว่านะครับเพื่อนๆที่เป็นสมาชิกนะครับ ในกดติดตามก็ตามนะครับ หรืออย่างไรก็แล้วแต่นะครับหกเหรียญนี้เลยนะครับหกเหรียญนี้เลยนะครับ ติดขายเพื่อนๆนะครับร้อยเดียวนะครับ ขายเพื่อนๆนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ เขียนราคากันเลยนะครับหกเหรียญหนึ่งร้อยบาทนะครับ ถึงคู่มือจะบอกว่าชุดละห้าร้อยนะครับ แต่เพราะมันสึกไงครับ มันเก่าไงครับ มันโบราณไงครับ ของโบราณจะให้ใหม่ก็ยากใช่ไหมล่ะครับ เอาเป็นว่านะครับ ชุดนี้ก็หนึ่งร้อยนะครับ ชุดนี้นะครับก็หนึ่งร้อยนะครับ สนใจนะครับ คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยนะครับ ชุดละหนึ่งร้อยชุดละหนึ่งร้อยนะครับ